โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนของตัวละครที่สามารถแก้ทางโนเอลได้ แล้วก็ทีมที่สามารถแก้ทางโนเอลได้ แต่ขอย้ำนะ แก้ทางได้ไม่ได้หมายความว่าจะชนะนะครับ ขอย้ำแก้ทางในที่นี้เนี่ยแก้ skill โดยการแก้ทีม แต่ผมยังการันตีไม่ได้มาอวยโนเอลนะ ผมการันตีว่าโนเอลยังเป็นตัวละครที่โคตรมหาเก่งอยู่ดี ถึงคุณแก้ทางได้ มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะชนะเว้ย เดี๋ยวมาดูข้อเท็จจริงกันว่ามันจริงแบบที่ผมพูดหรือเปล่านะครับเนาะโอเค ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันนะครับเผื่อใครหาในส่วนของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire RoV และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนของกลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อันดับแรกหลายๆคนเนี่ยผมเห็นคุยในกลุ่มและเกือบจะเป็นดราม่าแล้วนะครับแต่ว่าก็มาคุยด้วยกันแบบว่าแชร์ข้อมูลกันใช่ไหมนะครับว่าตัวละครที่แบบเข้ามาแล้วเนี่ยจะเป็นเก่งมากๆเนี่ยก็คือโนเอลแล้วตัวละครอะไรมันแก้โนเอลได้บ้างบางคนก็แบบโอ้โหหลากหลายเลยใช้ยามิฟ้าในการแก้ได้สามารถใช้ skill ประสานในการล้าง barrier ได้อันนี้จริงใช้ skill ultimate ในการใบ้และลด SP ก็จริงนะครับและตัวอะไรอีกแอสตาล่างซีซั่น1 skill ล้าง barrier ได้ skill โจมตีไปแล้วถ้าอีกฝ่ายเลือดเหลือกว่า 80% โจมตีอีกรอบหนึ่งก็ได้เหมือนกันถูกไหมเป็นไม่แบบไม่แพ้ทางด้วยนะครับแบบเสมอทันใช่ไหมแล้วก็แอสตาร่างธรรมดาเนี้ยสามารถโจมตีไปเนี่ยแล้วเราสามารถเรียกได้ว่าล้าง buff อีกฝ่ายอย่างเงี้ยตัวละครที่สามารถล้าง buff ล้าง barrier อย่างเงี้ยสามารถใช้แก้โนเอลได้ถามว่าจริงไหมก็จริงครับนะแต่ถามว่าชนะไหมหลายๆคนเนี่ยโอ้โห list ทีมไว้รอแก้โนเอลและเต็มที่เลยผมมีอะไรบ้างยามิฟ้า ตัวของวันช็อตฟินลันนะครับแล้วก็ตัวของวิลเลียมเนี่ย ก็คือตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมเป็นการ one shot โนเอลให้มันตายทีเดียวเลยถามว่าโนเอลตายไหมเนี่ยถ้าอีกฝั่งได้เปิดก่อนโอกาสที่โนเอลจะโดน ultimate เนี่ยแล้วตายเนี่ยก็มีสูงเพราะว่า damage ยามิแรงอันนี้ต้องขอย้ำแถม skill แล้วยังใบ้ถูกไหมแต่ถ้ายามิ skill แล้วไม่ตาย จะโดนแบบว่าสวนกลับโดยการที่ตัวของลาเดสปั๊มก่อน เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับโนเอลมันไม่ได้โซโล่เดี่ยวนะถ้าตายเนี่ย อ่ะแล้วถ้าสมมติอ่ะอันนี้ใน way ที่ไม่ตายนะใน way ที่ไม่ตายเนี่ย ลาเดสปั๊มเกาะ แล้วก็รอชามี่ฮิล แล้วก็อาจจะมีในส่วนของตัวละครตัวอื่นเนี่ยมาแทรกแซงด้วยประมาณนี้แล้วกัน แต่ถ้าสามารถ one shot ตายได้ เฮ้ย ผมใช้ทีมนี้ ยามินะครับ หรือไม่ก็แอสตานะ one shot ตัวของโนเอลไปเลย โดยการใช้ตัวของวันช็อตใช่ไหมฟินลันแล้วก็ตัวของวิลเลียม 3 ตัวเนี้ย one shot ถามว่าได้ไหมได้นะครับ one shot ได้ แล้วถามว่าแพ้เลยไหมไม่ครับฆ่าได้แล้วแพ้ไม่ครับทำไมเนี่ย
治療は私に任せてください。
กูชุบไง นี่คือข้อเท็จจริงครับ อย่างที่บอกทีมที่ผมเคยแนะนำไปแล้ว ถ้าโดนแก้ทางโนเอลก็มีการแก้ทางสวนคืนครับโนเอลเนี่ยจะเล่นเป็นโนเอล ลาเดส มิโมซาแล้วก็นี่ครับ มาร์ท โนเอลตีไปเลยตีไปเลยนะอีฝ่ายฆ่าตายตั้มครับกูชุบเลย เออเลยครับเออแดกแม่คุณซัดเต็มเหนียวแล้วอ่ะเออเลยครับคราวนี้เออถูกปะชุบมาก็แบบเชียบไอ้เฮียนี่ก็ buff เกาะไอ้นี่ก็ฮิวเลือดไอ้นี่ก็ stun ช่วยอีกยั่วยุช่วยอีกเรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแก้ทางได้ ตัวละครที่มันมีแก้ทางเหมือนจะมีแก้ทางได้เนี่ย มีเยอะมาก แต่ถามว่าชนะโนเอลได้ไหมเนี่ย แทบจะไม่ได้เลย เพราะอะไร เพราะว่าตามญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเรามาดูเนี่ย มันจะมีตัวละครซีซั่น4เฟอร์โกเลียน ตัวละครซีซั่น4เนี่ย มันมีสถานะล้างโล่ ไอเนี่ย นะติดไฟเผาล้าง buff ล้างโล่เนี่ยเห็นไหมล้าง barrier เนี่ยเห็นไหมเป็นตัวละครที่ทำมาแก้โนเอลเป็นสายสีแดงโจมตีเหมือนกัน แต่เขาก็ใช้โนเอลอยู่ดี เพราะอะไร เพราะไอ้นี่ก็เจอจูเลียสตีตายเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนรู้ไหมครับ ผมจะให้ดูทีมนี้ อันนี้คือทีมสตรีมเมอร์นะครับ314,000 อันนี้คือทีมที่ผมคิดว่าอาจจะเล่นในอนาคต ก็คือ damage เนี่ยพลังทีม 217,000 เราเปลี่ยนตัวอะไรได้บ้างใน patch ปัจจุบันโนเอล ลาเดสนะครับ อันนี้แทนที่ด้วยตัวชามี่ซีซั่นชุดว่ายน้ำนี่แหละ ตัวนี้แทนที่ด้วยมาร์สแทนที่ด้วยโลตัสแทนที่ด้วยตัวของชาร์ลอตแทนที่ตัวของลิวก็ได้ เอาตัวของวิลเลียมเข้าก็ได้ เอาตัวของ ไอตัวของฟินลันหรือว่า ตัวของวันทอสเข้าก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้ามีจูเลียสก็เข้าแบบนี้ ซึ่งทีมนี้พลังต่างกัน100,000นะครับ แต่ทีมนี้ชนะ เพราะว่าอะไรมันปั๊มเกาะครับ ผมถึงบอกไงว่าบางทีเนี่ยการแก้ทางเนี่ยทำไมโนเอลถึงไม่ตก meta เลยเดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้ผมให้ดูตัวนี้ เป็นคลิปที่ผมเคยทำเมื่อประมาณ 1 วันก่อน เป็น meta ที่เรียกได้ว่าปัจจุบันของญี่ปุ่น โนเอลก็ยังใช้คู่กับแอสตาใช้คู่กับชาร์ลอตใช้คู่กับวิลเลียมนะครับถ้าเราไปดูทีมเนี่ย ก็ยังมีโนเอล จูเลียสเนี่ยเยอะเหมือนกัน ถ้าเทียบอย่างที่บอกครับโนเอลจูเลียสวิลเลียมชาร์ลอตทีมเนี้ยเล่นบ่อยมากๆนะผมให้ดูข้อเท็จจริงเลยนะผมให้ดูข้อเท็จจริงเลย แล้วมาดูตรงที่ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเลย อย่างที่บอกนะคือผมไม่ได้มาอวยโนเอลแต่มันอยู่ในตลอดกาลจริงๆ เพราะว่าตัวของเขามันไม่ใช่ damage อย่างเดียวครับ ถ้าเราไปดูเลือดของเขาเนี่ย ตัวละครของโนเอลเนี่ยเป็นตัวละครที่เลือดเยอะ damage แรง มีต้านทาน critical ถ้าอัพ 5 ดาว 24%ความเร็วเนี่ยสูงกว่าจูเลียสในช่วงเริ่มต้นนะ 106 แต่ว่าจูเลียสเนี่ยจะมาดำความเร็วแซงตอน 5 ดาวก็คือ 107 จูเลียส stack เริ่มต้นจะอยู่ที่ 104 อัพมา 4 ดาวจะอยู่ที่ 105 จูเลียสจากความเร็วเยอะกว่าโนเอลก็ต่อเมื่อ 5 ดาวจะเป็น 107 เพราะฉะนั้นโนเอลเป็นตัวละครที่ speed เร็วถึกเลือดเยอะ ต้านทาน critical ก็เยอะ เนี่ยสังเกตอันนี้คือทีมปัจจุบันครับ ก็ยังมีโนเอล เนี่ยเฟอร์โกเลียนเนี่ยก็ยังมาอยู่อันดับ 2 เห็นไหมก็ยังมีครับทีมเผาไหม้อย่างเงี้ยนะคือต้องบอกก่อนว่าทีมมันสูสีกันนะครับ อย่างที่บอกเนี่ยเห็นไหมโนเอลก็อยู่ครับเนี่ยถ้าบอกว่าโนเอลมันมีตัวแก้ทางมันได้จริงๆอะนะครับมันตก meta ไปนานแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับมีตัวแก้โนเอลจริง แต่อย่าลืมว่ามันก็มีตัว sup โนเอลหรือไม่มีตัวแก้โนเอลคุณก็เอาโนเอลไปเป็นตัว sup จูเลียสทำไมถึงแก้โนเอลได้ เดี๋ยวคำตอบเนี้ยมีคำตอบให้นะครับ เห็นไหมทีมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมประมาณนี้เลยครับ นี่คือทีมให้ดูเลย แล้วก็เหตุผลที่อ้าวทำไมยามิถึงแก้โนเอลไม่ได้ก่อนแล้วกัน ยามิถ้าคุณจะไปทะลึ่งใช้ล้างโล่อะไปใช้skill ประสานอะ damage 70%อะตีใช่ไหมใส่โนเอลล้าง barrier ได้โนเอลครับกู skill damage ยัดหน้าเลยปั้งเดียวตายดอกละ 400,000 ถึง 2 ล้าน ultimate ของโนเอลนี่มึงไม่ค่อยนะครับโนเอลนี่คือ damage ใส่ศัตรูทั้งทีม ก่อนโจมตี buff พลังโจมตีเวทให้ตนเอง 55%และโจมตีเสร็จ buff พลังเวทให้ตัวเอง 55%นาน 2 turn สังเกต damage 90% อัพเต็ม 5 ขั้นเนี่ย damage จาก 90%เป็น 138%นะครับ ปั้งเดียวหาย เพราะฉะนั้นผมไม่มี counter attack ไม่มี barrier ก็จริงครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ากูจะ ulti ใส่หน้ามึงไม่ได้นี่ เออเพราะว่า PVP เขาไม่ counter attack ครับ เปิดมากู ulti เลย ปั๊มแล้วให้สร้างโล่โดยใช้ตัวของลาเดสมาสร้าง หรือไม่ก็เป็นตัวของแบบว่าคาโนะแล้วเราค่อยสร้างโล่ตอนที่เรา ultimate ไปแล้ว เพราะว่า damage เวทเราจะแรงขึ้น 55%แล้วเราค่อยสร้างเกราะนะครับ มันถึงสร้างเกราะได้เยอะขึ้นเข้าใจไหมเออมาปุ๊บเนี่ยเขา ultimate ยัดหน้ากันเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าล้างโล่เนี่ยเจอ ultimate ของโนเอลแน่นอน แต่ถ้า ultimate ของตัวยามิใช่ไหม ultimate ของยามิเนี่ยเป็นการใบ้
おい小僧、
อ้าวทำไมมันถึงแก้ทางโนเอลไม่ได้ล่ะทั้งที่ถ้ากูเร็วกว่านะถ้าเร็วกว่าเนี่ยถ้าเร็วกว่าปุ๊บเนี่ยแล้วผมลดทั้ง
出番だ。
SP นะแถมผมยังใบ้อีกอ้าวโนเอลทำไมถึงแบบไม่แพ้ทาง ก็ผมสร้าง barrier ครับมา counter attack คุณไง เข้าใจไหมสร้าง barrier จากตัวอื่นมาตีก็ได้ครับ เพราะว่าโนเอลเนี่ยมันตีหมู่ เพราะฉะนั้นหลักๆ คือมันเหมือนจะแก้ทางได้ แต่มันก็โดนแก้ทางสวนอยู่ดี แล้วก็ถ้าเรามาดู stack ของยามิเพียวๆเนี่ยนะครับ ถ้าเรามาดู stat ของยามิเพียวๆเลยนะ ความเร็วครับ 103 ยังไงโนเอลก็เปิดก่อน เนี่ยแหละเหตุผลคือยามิทำไมยามิมันถึงติด tier rank C เข้าใจไหมครับทำไมแอสตาถึงติด tier rank S rank double S เพราะว่าความเร็วยามิมันต่ำมาก มันเป็นตัวที่ต้องเปิดก่อนเท่านั้นน่ะ มันเป็นตัวที่แบบต้องเปิดก่อน แต่ไอ้เหี้ยคือเข้าใจคำว่าความเร็วมันต่างกัน 3 หน่วยไหมเออถ้าเป็นแอสตาอย่างเงี้ยแอสตาความเร็วค่อนข้างเยอะมากนะครับ ความเร็วแอสตาคือ 109 เยอะกว่าจูเลียสเยอะกว่าโนเอล เยอะที่สุดในเกมแล้วมั้งนะครับ ตัวนี้ยังไงก็ได้เปิดก่อน นี่แหละคือเหตุผลที่แอสตาเนี่ยมันเลยอยู่ tier double S แต่ก็ยังสู้โนเอลไม่ได้ครับ เพราะว่ามันล้างโล่ได้มันเจอ skill ultimate สวนคืนตายอยู่ดี แล้วคราวนี้มาทำไมผมถึงแบบพูดเหมือนอวยใช่ไหม แล้วทำไมจูเลียสถึงแก้โนเอลได้ จูเลียส ultimate stun แน่นอน 100%ครับ ถ้าไม่ตายก็จริง แต่ถ้าติด stun ใช้ ulti ไม่ได้ ใช้ counter attack คืนไม่ได้ แถมยังโดนลดความคล่องตัว 20%ความคล่องตัวคือเกรดเหลืองๆ เพราะฉะนั้นมันโดนแก้ทางโดย skill นี้เลยปั้งเดียวโนเอลไม่ตายก็เออครับ ถ้า skill ตายนะ เจอ skill ต่ออีกรอบหนึ่งจูเลียสฆ่าตายได้ skill ทีหนึ่งครับ มันจะเป็นการ return คืนมาโดยใช้ skill 2เลย เป็นการทำให้อีกฝ่ายติด cooldown skill 2นานขึ้น เพิ่มความเร็ว 55%ให้ตนเอง เพราะฉะนั้นจูเลียสเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเก่งโม้ถึงขนาดนั้น แต่อย่างที่บอกมันก็ stun ได้ มันลดความเร็วได้ เพราะฉะนั้นถ้าโนเอลไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับ เข้าใจไหมเออถึงบอกไงว่าตัวของยามิอ่ะมันมีล้างโล่มันมีใบอ่ะ
お前小僧、出番だ。
แต่มันสู้ stun ไม่ได้ครับ ผมถึงบอกไงว่ายามิเนี่ย ถ้าจะเล่นนะ ไปเล่นมาร์ทครับ มาร์ท
弱い者は排除す
stun ได้ทั้งทีม มีโอกาส
それだけ。
40%ยั่วยุได้นะครับ แต่ว่ายั่วยุเนี่ยช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่ายั่วยุเนี่ยมันจะโดนตีทั้งทีมไง เออ เพราะฉะนั้นยั่วยุช่วยไม่ได้ แต่มาร์ทมี stun 2 อัน เพราะฉะนั้นตัวแก้โนเอลจริงคือมาร์ทครับ ใน patch ปัจจุบันเนี่ยคือมาร์ท มาร์ทแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แก้ก็คือริว แต่ว่าริวมันเป็นสีเขียวไง เจอโนเอล skill ทีอาจจะตายได้ มาร์ทก็มี stun ทำให้อีกฝ่ายได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก เพราะฉะนั้นริวมาร์ทเนี่ยจะเป็นตัวแก้ทางโนเอลจริง ๆ แล้วก็ตัวละครอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือไอ้นี่ เราต้องเปิดก่อนโนเอลเท่านั้น ถ้าโนเอลเปิดก่อนเราก็แย่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้ แต่อย่างที่บอก ถ้าเรารู้แล้วว่าเขาจะใช้ตัวแก้เรา เราก็มีทีมแก้เหมือนกัน เหมือนที่ผมบอกอะการแก้ทางมันไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้ย กูมีตัวแก้ทาง กูมีตัวล้างโล่ กูมีตัวใบ้ กูมีตัว stun ว่ะ เราไม่ได้เจอกับตัวละครหนึ่งตัว เราเจอกับตัวละคร 4 ตัวเหมือนกัน ผมถึงบอกไงทีมโนเอลอะก็ง่ายๆครับ โนเอล ลาเดส มาร์ทแล้วก็ตัวของมิโมซามึงฆ่ากูตายใช่ไหมกูชุบ กูชุบไงทำไมล่ะเออเจ๋งนะครับผมถึงบอกไงว่าน่ารำคาญนะครับมิโมซา
治療は私に任せ。
นะ และอีกหนึ่งเหตุผลที่ตัวของจูเลียสมันแก้โนเอลก็คือถึงโดน ulti โนเอลตายจูเลียสเกิดใหม่ ถ้าเป็น2ดาวเกิดใหม่โดยเลือด 45% ถ้าเป็น5ดาวจูเลียสจะเกิดใหม่โดยเลือด 100% เพราะฉะนั้นโนเอลฆ่าตายกูเกิดใหม่อยู่ดีเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นการแก้ทางกันแบบทั้งการแก้ทาง skill การแก้ทางธาตุแล้วก็กูเกิดใหม่ได้ส่วนใหญ่อย่างที่บอกเขาเลยใช้ทั้งโนเอลแล้วก็ตัวของแบบว่าจูเลียสมาคู่กันเลยเป็น support โนเอล จูเลียส ลาเดสอีกตัวหนึ่งก็แล้วแต่หรือเราจะเล่นเป็นทีมเร็วก็ได้ก็คือจูเลียสโนเอลนะครับตัวของอาจจะเป็นตัวของ วันทอสแล้วก็ตัวของ วิลเลียมอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ถ้าเราอยากเล่นทีมเร็วเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยตัวแก้ทีมโนเอลเนี่ยมันเป็นทีมโนเอลซะมากกว่า ถ้าอย่างที่บอกถ้ามันแก้โนเอลได้จริงอ่ะไอเนี่ยมันไม่ติด tier C ครับไอเนี่ยก็ชนะโนเอลไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมจะให้เพื่อนๆดูตัวของแบบว่า tier list เนี่ยนะครับ อันนี้เป็น tier ที่เป็นในญี่ปุ่นเลยนะผมจะให้ดู PVP เลย อันนี้คือ tier PVP ของจริง ยามิติด tier A ประมาณนี้อันนี้คือ tier ของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่มันเก่งๆจริงๆเนี่ยคือไอ้พวกหาเนี่ย นะครับ นะแล้วก็ให้ดูจากตัวของ ไอตัว PVP ของญี่ปุ่นให้ดูเลยนะครับมันก็มีตัวละครประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะถ้ามันแก้ได้จริงอะนะครับ มันติด tier ไปแล้วนะเห็นไหม นะครับเห็นไหมเนี่ยอันนี้เอามาแก้ได้นะครับอันนี้เอามาแก้ได้ เนี่ยมันจะมีตัวละครประมาณนี้นะครับให้ดูเลยประมาณ50อันดับเดี๋ยวดูเองเลยนะ นี่ครับตัวละครประมาณนี้ก็ตัวหน้าเดิมๆครับ เห็นไหม นะครับเป็นตัวที่เราพูดมาหมดแล้วแหละนะแต่ว่าตัวละครที่ผมบอกอะอย่างเช่นตัวของแอสตาหรือว่าตัวของยามิอย่างเงี้ย มันถามว่ามันสู้โนเอลได้ไหมมันก็ได้แหละนะแต่ว่าถ้าคุณ one shot ตายอะแล้วยังไงผมก็ชุบใหม่เข้าใจไหมและอย่าลืมว่าโนเอลมันตีทั้งทีมนะครับโนเอลตีทั้งทีมมันไม่ได้ตีคนเดียวนะทั้งตัวของ ยามิแล้วก็ตัวของแอสตาเป็นการที่ฆ่าหนึ่งตัวตายถ้าเจอโนเอลถ้าเจอตัวของแบบว่า ตัวมิโมซ่าเนี่ยชุบเนี่ยก็จบแต่ถ้าคุณเลือกที่จะฆ่ามิโมซ่าคุณเจอ ulti โนเอลมึงตายทั้งทีมนะ เห็นไหมถึงบอกไงว่ามันแก้ได้อะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะชนะเว้ยเพราะฉะนั้นมันต้องลองมาเล่นจริงๆแล้วการลองเล่นจริงๆอะถ้าผมอะอยู่ในเซิร์ฟญี่ปุ่นมาตั้งแต่ช่วงต้นเกมอะ ตั้งแต่ช่วงแรกตั้งแต่ patch เปิดอะ โนเอลจูเลียสอยู่มาตลอด มันแก้ยากวิธีแก้ก็คือยัดแม่ง2ตัวเข้าในทีมอะง่ายสุดเข้าใจไหมโนเอลเนี่ยก็ยัดมันเข้าไป patch นี้มีแค่โนเอลใช่ไหมก็เอาโนเอลลาเดสนะครับตัวของมิโมซ่า ตัวของแบบว่าไอตัว มาร์ทเข้าไปหรือไม่ก็เล่นโนเอลลาเดสนะครับลิวนะครับแล้วก็ตัวของชามี่เอามาเน้น ulti รัวๆหรือไม่ก็เน้นเป็นทีมถึกเลยก็ได้ก็เน้นเป็นโนเอลนะครับลาเดสมาร์ทแล้วก็ตัวของชามี่ล่างชุดว่ายน้ำแค่นั้นนะครับมันมีนะเพราะฉะนั้นมันจะประมาณนี้ตัวละครที่ชนะโนเอลนะกับจูเลียสได้จริงๆจะมีทั้งหมด2ตัวผมบอกเลยมันจะคือฟาน่าร่างเทพ3ตามา patch 13ตัวนี้นะครับเป็นสายสีเขียวโจมตีก็จริงแต่ skill เนี่ยแม่งโคตรเวอร์วังอลังการแบบมหาโหดอะนะครับตัวของน้องเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูเนี่ย ตัวของแบบว่าไอตัว ฟาน่าร่างเทพสามตาเนี่ย skill เนี่ยมันไม่รู้ว่าออกแบบมาเวอร์หรือว่าอะไรนะมันเวอร์จริงครับฟาน่าร่างเทพสามตาเนี่ยโจมตีธรรมดาเนี่ยโจมตีเป้าหมายเดี่ยวสร้าง damage 100% แล้วได้ buff ความโกรธอันเนี้ยไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเรามี buff ความโกรธ damage เพิ่มขึ้น 35% skill 2นะครับโจมตีแล้วศัตรูติดไฟเผาแน่นอน 100% โจมตีทั้งทีมนะแล้วได้ buff ความโกรธ2 buff ไม่เท่าไหร่ ultimate skill โจมตีศัตรูทั้งทีมสร้าง damage 150% ไอ้เหี้ย stack เริ่มต้นนะแต่ถ้าคุณมี buff ความโกรธนะครับขอย้ำมี buff ความโกรธนะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 50% ถ้ามี5 buff เพิ่ม damage 180% หลักๆฟาน่าจะโจมตีใส่ศัตรูทั้งทีมตัวละ 450% พร้อมล้าง buff นี่แหละตั้มเดียวคือตายทั้งทีมมันจะเป็น meta ฟาน่า จูเลียส ตัวของวิลเลียมแล้วก็ตัวของชาร์ลอต season 6นะครับชาร์ลอต season 6เนี่ยมีทุกคนเลยก็คือตัวนี้ นี่ตัวนี้เพราะว่าตัวละครชาร์ลอตเนี่ยเป็นตัวละครที่เพิ่ม mana ได้แบบ2 skill เลยแล้วก็ลดความเร็วของการรี skill เนี่ยเร็วขึ้นแถมยังทำให้เราได้รับ damage น้อยลงเป็นตัวละครเพิ่ม mana รี skill แล้วก็รับ damage น้อยลงมีทุกทีมนะหรือไม่ก็เอาตัวของจูเลียสออกเอาตัวของโนเอลเข้ามามันจะเป็นประมาณนี้เลยถ้า patch 13 มาเนี่ยมันจะเป็นตัวของวิลเลียม ตัวของมิโมซาไอตัวของฟาน่าร่างเทพสามตานะครับแล้วก็ตัวของชาร์ลอต season 6แล้วก็ไม่จูเลียสก็ตัวของโนเอลหรือไม่ก็เล่นตัว buff ตัวอื่นก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เก่งกว่าก็คือ แอสตา patch 15 บักนี่มาเปลี่ยนทุกอย่างนะครับตายหมดใครก็สู้มันไม่ได้นะครับอย่างที่บอกใน patch ปัจจุบันเนี่ยก็มีแต่แอสตาคู่กับราชินีเอล ราชินีแม่มดราชินีแม่มดเนี่ยคือลดเลือดเราได้ 30% แอสตามี buff กันเวทพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 15% ต่อพลังป้องกัน1,500 หน่วยแล้วถ้าใส่การ์ดบวกอีก 25% คือเฮียคือบัตรซบเลยเพราะฉะนั้นมันจะมี2ตัวละครเท่านั้นที่เรียกได้ว่า กล้าพูดได้เลยว่าชนะโนเอลกับจูเลียสนะครับนะแค่นั้นเลยนอกนั้นเนี่ยไม่มีนะปัจจุบันอย่างที่บอกครับถ้าเรามาดูดีๆเนี่ยมันก็ยังเป็นโนเอลจูเลียสเล่นอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะแค่มีตัวละครตัวอื่นเข้ามาแทรกก็คือฟาน่ากับตัวของแอสตาร่างครึ่งปีศาจที่มากินพื้นที่มันปัจจุบันมันก็ยังมีเล่นเหมือนเดิมเห็นไหมครับมันยังมีเล่นเหมือนเดิมเห็นไหมเนี่ยจูเลียสโนเอลก็ยังมีเหมือนเดิมเห็นไหมครับเนี่ย เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้มันไม่ตก meta ทั้ง2ตัวไงตัวแก้ทางมันจริงๆอ่ะนู่นแหละนะครับฟาน่าเทพสามตา patch 13แอสตาล่างครึ่งปีศาจ patch 15แค่นั้นเลยนอกนั้นเนี่ย เราแค่เอาตัวมาเสริม โนเอลจูเลียสยังเล่นเหมือนเดิมหาตัวละครอื่นมาเสริมเข้าทีมแค่นั้นเองนะครับหลักๆก็คือจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมไม่ได้อวยแต่ข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้เข้าใจไหมมันเป็นแบบนี้จริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันตก meta มันตกไปนานเลยครับนะมันเจอตัวเฟอร์โกเลียเนี่ยกินพื้นที่หมดแล้วหมดเนี่ยมันก็มีเฟอร์โกเลียเนี่ยแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับเป็นอันดับ2เนี่ยนอกนั้นก็ไม่มีแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นโนเอลก็ยังเก่งเพราะฉะนั้นถามว่าทีมไหนแก้มันได้ดีสุดก็ทีมมันเองนั่นแหละนะครับใครของถึงกว่าใครชนะกว่าก็ได้ไปคุณจะเล่นทีม speed คุณก็ใช้ตัวของ ฟินลันวันชอตหรือไม่ก็ตัวของวิลเลียมอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่เล่นทีม speed คุณก็ไปเล่นทีมถึกเล่นทีมยื้อคุณก็เล่นตัวของลาเดสมิโมซา ตัวของแบบว่ามาร์ทอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็เล่นตัวของทีมสร้าง damage เพิ่มขึ้นก็อาจจะเล่นเป็นตัวของแซลลี่นะครับตัวของ ไอตัวชาร์ลอตหรือไม่ก็ตัวริวอย่างเงี้ยเข้ามาช่วยด้วยก็ได้มันประมาณนี้ตัวละครทีมที่มันแบบว่าใช้ได้จริงๆเพราะฉะนั้นถามว่าแอสตากับยามิแก้ได้ไหมก็แก้ได้ในทางทฤษฎีแต่ทางปฏิบัติอะในญี่ปุ่นมันก็ไม่มีใครเล่นเพราะมันโดนตบอยู่ดีครับอย่างที่บอกคุณจะเลือกฆ่าใครระหว่างมิโมซากับโนเอลถ้าคุณฆ่าโนเอลมิโมซาชุบถ้าคุณฆ่ามิโมซามึงเจอโนเอล skill ตายทั้งทีมโนเอลมันไม่ได้ตีเดี่ยวเหมือนตัวของยามิแล้วก็แอสตานะครับมันตีหมู่นะเพราะฉะนั้นเขาก็ buff มาได้เขาก็ตีหมู่ได้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอะมันแก้ยากตรงนี้แหละตรงมันตีหมู่ตรงมัน buff โล่ทั้งทีมตรงมึงจะตายกูก็ชุบหรือว่ามึงจะฆ่าตัวที่ชุบกูก็ skill มึงทั้งทีมตายเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อเท็จจริงหลักๆคือจะประมาณนั้นถ้าไม่เชื่อคุณก็ไปทำทีมยามิทำทีมแอสตามาตบทีมโนเอลนะผมกลัวจะร้องอะดิเจอแบบเฮียโนเอลลาเดสมาร์สแล้วก็มิโมซ่าเฮียนั่งโอ้เฮียอะไรเนี่ยไม่ทั้งชุบทั้ง stun ทั้งสร้างเกาะทั้งอะไรก็ไม่รู้มันจะเป็นแบบนั้นอย่างที่บอกนะครับข้อเท็จจริงคือยามิมันไม่ได้ speed เร็วขนาดนั้น ถ้าคุณจะเล่นทีม speed อ่ะคุณต้องเล่นคู่กับวันทอสใช่ไหมฟิลลันหรือไม่ก็ตัววิลเลียม คุณคิดว่าคุณจะ speed เร็วกว่าใช่ไหมแล้วถ้าทีมโนเอลใช้เป็นทีมนี้เหมือนกันล่ะวันทอสฟิลลัน ตัวของวิลเลียมโนเอล speed เท่าไหร่นะครับโนเอล speed อยู่ที่106ตัวของ ยามิ speed 103ยังไงโนเอลก็เปิดก่อน เพราะฉะนั้นเลือกเอานะครับแต่ว่าแอสตา speed เร็วกว่าจริงครับยังไงแอสตาก็ skill ก่อนอันนี้คือข้อเท็จจริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะหลักๆคือมันจะประมาณนี้ถ้าคิดว่าใช้ยามิแล้วล้างโล่ได้ใบได้อะ มันไม่ได้ใช้อะดิมันเปิดหลังแน่นอนนะครับเพราะว่า speed มันต่ำยกเว้นคุณจะเล่นทีม speed ไปเลยทีม speed ไปเลยเนี่ยคุณก็อาจจะโดน skill โนเอลทีเดียวตายถ้าคุณฆ่าโนเอลตายก็มีโมซ่าชุบถ้าคุณฆ่ามิโมซ่ามึงจะฆ่าได้ไหมอ่ะปัญหาเข้าใจไหมหลักๆคือมันจะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือข้อเท็จจริงไม่ได้มาอวยนะครับถ้าอวยจริงเนี่ยโนเอลจูเลียสมันไม่ติด tier ประมาณนี้หรอกเข้าใจไหมนี่เปิดมา7เดือนครึ่งอ่ะ patch 15น่ะนะครับแม่งยังติดเลยขนาดมีแอสตาที่ว่าแม่งโคตรอภิมหาเก่งแล้วอ่ะจูเลียสโนเอลก็ยังติดครับเห็นไหม จูเลียสโนเอลจูเลียสโนเอลเนี่ยแค่มันมีพื้นที่ของแอสตากับตัวชาร์ลอต season 6แล้วก็ราชินีแม่มด มาแทนที่แค่นั้นเองนะครับมันก็อาจจะเลือกเป็นจูเลียสเลือกเป็นตัวของริวเลือกเป็นตัววันทอสเลือกเป็นตัวของโนเอลเลือกเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยเอามาแทนที่ด้วยตัวละครหลักๆปัจจุบัน patch เนี้ยก็ต้องยกให้แอสตาร่างครึ่งปีศาจนั่นแหละมันตึงจริงครับมันไม่มีใครสู้ได้มันโหดจริงเห็นไหมเนี่ยหลักๆคือมันจะประมาณนี้นะอย่างที่บอกคือถ้าจะบอกว่าอวยก็คือมึงก็ไม่ติดมาประมาณเนี้ย โนเอลมาตั้งแต่ patch ที่4 patch 15ก็ยังใช้จูเลียสมา patch ที่7 patch 15ก็ยังใช้เพราะฉะนั้นนี่คือตัวที่มันสุดของจริงครับนะแล้วก็ตัวละครที่มาแก้ทางมันก็อย่างที่บอกก็คือฟาน่าร่างเทพ3ตา patch 13แล้วก็ตัวของแอสตาร่างครึ่งปีศาจ patch 15แค่นั้นอันนี้คือข้อเท็จจริงเลยนะหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นก็ไปปรับใช้แล้วกันถ้าคุณจะใช้ทีมแก้ทางโดยใช้ตัวของแอสตาหรือว่ายามิเนี่ย ก็แล้วแต่เลยนะครับผมแนะนำว่าแล้วแต่เลยมึงไปทำให้สุดเลยสุดท้ายเดี๋ยวคุณมาร้องแน่นอนเพราะฉะนั้นทีมที่ดีที่สุดเป็นในปัจจุบันเนี่ยผมแนะนำว่าทำทีมโนเอลไว้รอแล้วจูเลียสมาจูเลียสอะใช้แก้โนเอลจริงๆแต่มันก็ใช้โนเอลกับจูเลียสคู่กันครับอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็น meta แบบนี้อันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับจูเลียสโนเอลนะครับลาเดส ตัวของชามี่ประมาณนี้หรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นลาเดสโนเอลจูเลียส วิลเลียมหรือไม่ก็เปลี่ยนวิลเลียมเป็นวันช็อตอะไรอย่างเงี้ยหลักๆมันคือจะประมาณนี้หรือไม่ก็เล่นเป็นทีม speed เอาตัวของ ตัว ลาเดสออกเลยก็เป็นโนเอลจูเลียสนะครับวันทอสแล้วก็วิลเลียมประมาณนี้มันจะเป็นประมาณนี้ใน meta แบบวันที่25นะ วันนี้มันเป็น meta แบบนี้ทั้งหมดแน่นอนครับถ้าคุณจะไปนั่งทำยามิอ่ะโอ้โหเสียเวลาชีวิตครับไปนั่งทำตัวอื่นที่มันลงได้ทุกคอนเทนต์ดีกว่าอีกอย่างหนึ่งนะโนเอลชุดว่ายน้ำมันลงได้ทุกคอนเทนต์ลงได้บอสทุกสีนะครับมันเก่งมันปั๊มโล่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นตัว sup ได้ตรงที่ skill ของโนเอลสามารถสร้างโล่ได้2ครั้งแถมยังพร้อมมอบ buff สร้าง damage แก่ศัตรูที่แพ้ทางเพิ่มขึ้น 10% จาก skill นี้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นคลิปบอกแก้ทางนะแต่ไม่ได้มาอวยโนเอลแต่ก็เหมือนอวยโนเอลนั่นแหละนะครับแต่มันคือข้อเท็จจริงอะโนเอลเป็นตัวละครที่ไม่ตก meta เพราะอะไรครับเพราะว่า skill 2เนี่ยมันจะมอบ buff ของในส่วนตัวของพรแห่งน้ำเนี่ยให้พันธมิตร1ตัวใช่ไหมแล้วก็เพิ่ม barrier ให้พันธมิตรทั้งทีมแถมยังสามารถเพิ่ม buff ตัวนี้แหละที่เป็น buff ที่เพิ่มสถานะ damage 10% ให้แก่ศัตรูที่แพ้ทางเราเราเป็นสีแดงเราตีสีเขียว damage เราแรงขึ้น 10% ถ้าเราไปเจอตัวละครสีฟ้าที่แก้ทางเราแต่เราเล่นตัวละครที่เป็นสีเขียวทีมสีเขียวของเราตีบอสแรงขึ้น 10% มันเป็นตัว sup ได้ครับมันเป็นตัวแท้งได้เป็นตัว damage ได้เพราะฉะนั้นนี่แหละคือเหตุผลที่มันแก้ทางยากตรงไอ้เหี้ยมึงเก่งเกินอ่ะเข้าใจไหมโนเอลมันเก่งเกินครับหลักๆคือจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นทีมที่แก้ทางมันเนี่ยพูดตามตรงเลยก็ทีมมันเองนั่นแหละ ทีมมันเองนั่นแหละแล้วก็ไปรอจูเลียสจูเลียสเนี่ย stun ได้ฆ่าตาย skill ต่อนะครับอย่างที่บอกโนเอลตายปุ๊บเราก็ไปเล่นตัวอื่นต่อได้หรืออย่างที่บอกครับคือถ้าไม่ตายมันก็ติด stun แน่นอนลดความเร็วแน่นอนเพราะฉะนั้นจูเลียสจะเป็นตัวละครที่แก้ทางจริงๆตรงที่ถ้ายามิใบแต่โนเอลตีธรรมดาตีทั้งทีมได้ถ้ายามิตีโล่แตกล้าง barrier โนเอล ultimate ได้เพราะฉะนั้นตัวละครที่แก้ทางโนเอลจริงๆคือ stun จะมีจูเลียส มีตัวของมาร์ทมีตัวของริวตัวละครที่ stun ได้เนี่ยจะค่อนข้างใช้แก้ทางโนเอลอันนี้คือพูดตามข้อเท็จจริงแต่ปัญหาคือถ้าคุณมีลาเดสปัญหานั้นจะหมดไปเพราะว่ากูสร้างโล่แล้วมันไม่ติดสถานะผิดปกติไอ้เหี้ยมันปัญหาตรงนี้เหมือนเดิมสร้างโล่ได้เนี่ยรับ damage เรารับ damage ลดลง 25% แถมเมื่อมีโล่เนี่ยไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรเลยไอ้เหี้ยมันปัญหาตรงนี้ไงเพื่อน <laughs> มันแก้ปัญหาโดยการใช้ตัวมันเองนั่นแหละแก้กันไม่งั้นมึงเอาตัวอะไรไปแก้มันอะยกเว้นเราจะ speed เยอะกว่าเขาถ้าเรามาดู speed ลาเดสนะ อันนี้ให้ดูเลยข้อเท็จจริงเลย speed ลาเดสคือ100ไม่ได้เร็วมากเราอาจจะใช้ตัวละครตัวอื่นอย่างเช่นริวนะครับ ริวเนี่ยหรือไม่ก็ตัวแบบว่าลดแบบเกจสถานะมันไปเลยอะริวเนี่ย107 stun ไปเลยหรือไม่ก็มาร์ชครับ stun มันต้อง stun ได้อะถ้า stun ไม่ได้นี่ยับครับ มาร์ช100เพราะฉะนั้นเราใช้ริวได้หรือไม่ก็ใช้ตัวของเนี่ยโลตัสได้เหมือนกันโลตัสนี่คือต้องบอกก่อนว่า damage ความเร็วค่อนข้างเร็ว107 ใช้มาร์ไอใช้โลตัสเนี่ยเปิดก่อนได้ลดความเร็ว อย่าให้แม่งสร้างโล่นะไอ้เหี้ยไม่งั้นบันเทิงแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันสร้างโล่ได้นี่ปัญหาแล้วนะครับนี่แหละคือปัญหาคืออีตัวนี้แหละจริงๆเนี่ยคือแม่งสร้างโล่มาทีนี่บันเทิงอ่ะและอย่างที่บอกครับอัพ skill เต็ม 5 สร้างโล่ตามพลังโจมตีเวท 240% มึงเอ้ยโล่เป็นแสนตียังไงตาย นี่แหละนะครับนะต้องใช้จูเลียสที่ความเร็วประมาณ 107 เหมือนกันต้องอัพเต็ม 5 ดาวนะจูเลียสจะ 107 แล้วก็มาเน้น stun ไปทีละตัวนะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยถ้าเรามาดู status มาดู effect skill มาดูการเปิดก่อนมาดูอะไรอย่างเงี้ยเราดูดีๆเนี่ย การจะแก้ทางได้ก็คือใช้ทีมเขานั่นแหละนะครับหรือไม่คุณก็ลองไปใช้ทีมอื่นก็ได้แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ได้หรอกมันต้องใช้ตัว stun เอานะครับล้างโล่กับใบเนี่ยช่วยไม่ได้ครับหรือว่าคุณจะ one shot เลยก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าหลักๆเนี่ย one shot เรามีมิโมซาถ้าจะ one shot มิโมซาก็เจอตัวของยูโนเอลเนี่ยตุ้มเดียวก็ตายเกือบทั้งทีม หรือไม่ก็ตายทั้งทีมเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายและถ้าโนเอลเล่นสาย speed นะมึงเอ้ย skill ตั้มไปบักหานี่คืน turn ให้ วับเข้ามาเนี่ย oh my god ตูมหายอีกรอบนึง เพราะฉะนั้นหนักหนาเอาการนะครับเพราะฉะนั้นทีมที่จะแก้ทางได้ก็กล้าพูดได้เลยว่า patch เนี้ยคือโนเอลเต็งหนึ่งนะครับ patch ต่อไปวันที่ 25 ก็เป็นจูเลียสเต็งหนึ่งนะเหมือนกัน หลักๆก็คือจะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีโนเอลมีจูเลียสรอตัวอะไรแก้มันฟาน่าร่างเทพสามตา patch 13 แล้วก็รอ ตัวของ แอสตาร่างครึ่งปีศาจนะครับใน patch 15 ซึ่งดูทรงน่าจะมาเร็วๆนี้แหละมันรัด patch เร็วมากนะครับหลักๆคือจากประมาณนี้นะสำหรับใครที่แบบว่าอยากทำทีมแก้ทางก็ทำได้ครับแอสตาตัวของยามิหรือว่าแอสตาร่างธรรมดา หรือว่าตัวอะไรที่มันสามารถล้าง buff ได้ stun ได้ก็ดีเหมือนกัน แต่แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้อะผมว่าเล่นทีมโนเอลลาเดสมันจะปลอดภัยมากกว่านะครับในการลงด่าน dungeon ในการลงตีบอสในการลงอะไรอ่ะถ้าเรามีทรัพยากรจำกัดอ่ะผมมองว่าลาเดสโนเอลทำไว้ก่อนเถอะดีที่สุดแล้วนะครับแล้วค่อยไปไล่ทำตัวอื่นก็ได้ ถ้าคุณจะทำยามิเนี่ย คุณลงได้แค่ PVP กับลง dungeon สีแดงนะเผลอๆ PVP แม่งแพ้อีกไอ้เหี้ยกูบอกเลย <laughs> เผลอๆแพ้อีกต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมรอดูอีกทีแล้วกันว่ามันจะมีคนเล่นไหมมีคนกล้าเล่นตัวของยามิไหมแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกัน แล้วก็ให้ดูจากข้อเท็จจริงเลยว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นมันเป็นยังไง ไม่ได้อยู่ๆก็มาพูดนะ ไม่ได้มาด้อยค่ายามินะ แต่ไอ้เหี้ยมันไม่มีใครเล่นไงเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือตามนี้เลยนะดูได้นะครับเนี่ยดูได้ตามนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับนี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากซัดยามิคุณก็ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งไว้ได้เลยนะครับแต่คุณเสียใจแน่นอน แนะนำว่าทำตัวของจูเลียสแล้วก็ตัวของโนเอลเนี่ยให้มันอยู่ยาวๆดีกว่านะครับแล้วก็หลักๆคือจับประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ